รบกวนพี่ช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมชื่อภาคภูมิล่อใจนะครับอยู่วปยครับศูนย์วิจัยวังน้อยครับผม
ค่ะอ่าวันนี้นะคะเราก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ ไอ ที Security นะคะ อยากทราบความรู้สึกก่อนที่จะได้เข้ารับฟังการบรรยายในวันนี้ค่ะ
ครับก็ก่อนที่จะเข้ารับฟังการบรรยายนะครับเราก็จะโดยส่วนตัวนะครับผมก็จะไม่รู้ว่าในชีวิตประจำวันที่เราใช้งาน ระบบ network เนี่ยมันมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ เวลาเราเข้าสู่เว็บไซต์ต่างๆหรือว่าเราตั้ง password ต่างๆเนี่ยเราไม่รู้เลยว่า สิ่งที่เราทำนั้นถูกต้องหรือว่า มีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ แล้วหลังจากที่ได้รับการฟัง รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็วิทยากรก็จะแนะนำนะครับว่ามีสิ่งที่เราควรจะทำ หรือว่า ในระหว่างการใช้งานในระบบ อินเทอร์เน็ตลักษณะแบบนั้นแล้วก็ password ที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็นยังไงหรือว่าแนะนำวิธีในการที่ ใช้เครือข่าย network อย่างปลอดภัยครับ
ค่ะ แล้วตัวสาธิตของเราทั้งหมด สิบ ตัวเนี่ยค่ะ ชอบตัวไหนมากมากที่สุดคะ
ก็ โดยส่วนตัวก็ชอบเอ่อวิธีการแฮ็กพวก password นะครับว่ามันแฮ็กกันได้ยากง่ายแค่ไหนอะไรเงี้ยครับก็จะได้ระวังตัวมากขึ้นอะไรแบบนั้นครับ
ค่ะอ่าอยากให้ฝากอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับผู้ที่พลาดโอกาสในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็อยากให้ คนที่ยังไม่ได้เข้าร่วม อบรมนะครับได้เข้าร่วมจะได้รู้ว่าสิ่งที่เรา ใช้งานอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนครับจะได้มี การระวังตัวกันมากขึ้นครับ
ค่ะ ก็ขอบพระคุณพี่มากๆเลยค่ะ
ครับครับ